แผนรัฐประหารล้มรัฐบาลทักษิณภายหลังความตึงเครียดทางการเมืองจากทั้งฝั่งรัฐบาลกับกองทัพมาถึงขีดสุดพลเอกสนธิจึงได้เตรียมก่อรัฐประหารจนในวันที่ 19 กันยายน 2549 นายทักษิณชินวัตรที่สังเกตความผิดปกติจึงเรียกผู้นำทุกเหล่าทัพเข้าร่วมประชุมแต่ไม่มีผู้นำเหล่าทัพคนใดเข้าร่วมยกเว้นพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะช่วงบ่ายของวันจึงมีกระแสข่าวลือว่าจะเกิดการรัฐประหารทำให้รัฐมนตรีหลายคนจึงเตรียมหลบหนีออกนอกประเทศกระทั่งเวลาประมาณ 3 ทุ่มกำลังทหารได้เคลื่อนออกเข้าประจำจุดสำคัญต่างๆในกรุงเทพแม้ว่านายทักษิณจะพยายามออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขณะอยู่ที่นิวยอร์กซึ่งมีคำสั่งปลดพลเอกสนธิแต่ประกาศยังไม่ทันจบทหารก็เข้ามาตัดสัญญาณไปเสียก่อนเมื่อการยึดอำนาจในครั้งนี้เสร็จสิ้นคณะรัฐประหารได้มีการแต่งตั้งพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งในวันรัฐประหารมีประชาชนออกมาให้กำลังใจทหารอันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยรัฐบาลนี้ให้ความเชื่อมั่นว่าจะโค่นระบอบทักษิณให้ได้